안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ NMIXX นั่นเองนะครับกับกระแสไวรัลเรื่องการร้องสดบนเวทีที่งานดนตรีของมหาวิทยาลัยนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย NMIXX ได้รับกระแสการพูดถึงนะครับเป็นไวรัลเลยทีเดียวกับการร้องสดในขณะที่เกิดขัดข้องนะครับเกิดเหตุขัดข้องบนเวทีจนทำให้เสียงดนตรีเนี่ยดับไปแต่ว่าไม่ได้ดับไปด้วยนะครับ NMIXX ก็เลยทำการแสดงต่อด้วยการร้องสดจนจบเพลง ซึ่งเพลงที่ใช้โชว์ในซีนนี้ก็เป็นเพลง Dice นั่นเองนะครับอีกหนึ่งเพลงดังของ NMIXX เลย พอเพลงดับแต่ว่าสาวๆยังโชว์ต่อพร้อมกับร้องสดแบบ no play no backing track เลย ได้ใจคนดูได้ใจเกาหลีไปเต็มๆนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสของการร้องสดไอดอลเจนใหม่เนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากชื่นชม NMIXX กันอย่างมากมาย แต่ว่ามีบางส่วนนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมเหตุการณ์นี้ดูแปลกๆ เหมือนเป็นการแบบจงใจให้เพลงดับไปแล้วก็โชว์ร้องสดเท่านั้น แล้วก็เริ่มพูดถึงกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคนที่ไปดูในงาน และก็ชาวเนติเซนเกาหลีนะครับจนในตอนนี้ทางค่ายหรือว่าทางทีมที่ดูแล NMIXX อยู่หรือว่าทีม4นั่นเองที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงกันนะครับได้มีการออกมาขอโทษแล้วไปยังเหล่าแฟนๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นการปิดเพลงเองเพื่อให้สาวๆเนี่ยได้โชว์ร้องสด แต่ว่าไม่ได้เป็นการบอกให้กับ member NMIXX ได้ทราบว่าเขาจะปิดเพลงนะ เด็กๆก็เลยทำหน้างงๆหน่อยนะครับตอนที่เพลงดับไปแต่ว่าก็ยัง The Show Must Go On โชว์ต่อด้วยความมืออาชีพ แล้วก็ทำโชว์นี้จนจบได้สมบูรณ์แบบมาก แต่กระแสต่างๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย มีคนชม แต่ก็มีคนโจมตีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็กลายเป็นว่าทางทีม 4 ก็เลยต้องออกมาแถลงการขอโทษที่ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยกระแสเหมือนจะมีการตีกลับมาบางส่วนด้วยนะครับ มีคนออกมาแสดงความไม่พอใจที่ทำไมทางค่ายถึงเลือกทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าหากถูกโจมตีหรือว่ามีประเด็นดราม่าที่หนักหน่วงหรือว่ารุนแรงเนี่ยศิลปินหรือว่า NMIXX ก็คือต้องรับจบอีกแล้ว และตอนนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งเกาหลีจะมีการออกมาพูดถึงกันบ้างแล้วนะครับ บางคนก็บอกว่าทำแบบนี้เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติคนในงานเลย บางคนก็บอกว่าต้องการให้มันเป็นไวรัลจนมากเกินไปทำให้จะต้องจัดฉากหรือเตรียมกันเองมาหมด จากที่จะมีคนชม เพราะไวรัลด้วยการร้องสดจริง ๆ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มมีคนโจมตี แต่เป็นการโจมตีไปยังการกระทำของทีมนะครับ ไม่ได้โจมตีเด็กๆ เพราะว่าการร้องสดเนี่ย NMIXX คือหนึ่งในวงที่ทำได้ดีมากสำหรับไอดอลในเจนใหม่ คนที่เขาจะแบบเอาวิพากษ์วิจารณ์ไปยังทางค่ายหรือว่าทางทีมเนี่ยเขาก็โจมตีไปแค่นั้นไม่ได้ต่อว่าเด็กๆ แต่มันก็จะมีคนที่แบบว่าไม่รู้เรื่องราวต่างๆ มากมายเนี่ยก็เข้ามาโจมตี NMIXX เพิ่มไปอีกด้วย หลายๆ เสียงก็เลยอยากฝากไปทางทีมนะครับว่าอย่าหาทำอะไรแบบนี้อีก ถ้าจะโชว์ร้องสดก็คือโชว์ไปเต็มๆเลย บอกให้เด็กๆรู้จะได้ perform ให้มันปังให้มันสมบูรณ์แบบกว่านี้ ที่จริงแล้วเนี่ยโชว์ควรจะสมบูรณ์แบบทั้งหมดแบบไม่มีอะไรผิดพลาด แต่นี่เล่นปิดเพลงแบบนี้ทำให้เห็นถึงความไม่พร้อมของทีมงานแล้วก็ของทางมหาลัยด้วย คนโจมตีมหาลัยก็มีว่าแบบเอ้ยทำให้โชว์เสีย แต่หลายๆส่วนก็ขอบคุณที่ไม่โจมตีมายัง NMIXX นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เด็กๆไม่ผิดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะทำแถมยังร้องดีโชว์ดีมากด้วยก็ยังใส่เต็มขั้นสุดเรื่องนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง